เฮ้ยเพื่อน ฉันถามหน่อยดิ เนี่ย ฉันอยากไลฟ์ขายของเนี่ย แต่ฉันเบื่อใช้มือถือแล้วอะคือช่องอื่นๆเขา depth สวย ภาพสวย โอ้มี bokeh สวยงาม ผิวใส ฉันต้องทำไงวะ แนะนำหน่อยดิ ของรอขายเพียบเลยเนี่ย แนะนำหน่อย ได้ดิ ง่ายด้วยนะ ก็ใช้ Mac อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราใช้โปรแกรม EcammLive เลย ตั้งค่านิดเดียวเอง มีกล้องตัวอะไรอยู่ แซด วี สิบ จัดไป ง่ายมากๆ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราจะมาทำการไลฟ์กันแบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้สอนการเซตค่านะครับในตัวโปรแกรม โอ บี เอส ไปแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงโปรแกรมของ EcammLive กันบ้างนะครับสำหรับ Mac โดยเฉพาะเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะ เป็นโปรแกรมไลฟ์ที่ไลฟ์ได้ง่ายมากๆ นำภาพนำข้อความนำโลโก้ต่างๆ มาใส่ในตัว EcammLive เนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับตัวโปรแกรมนะ แต่ว่าตัวโปรแกรมนี้ใช้สำหรับตัว Mac เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ในฝั่งของ Windows ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัวโปรแกรม EcammLive นะครับ ว่าเราจะไลฟ์เป็นแนวตั้งได้แบบไหนกันบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เรามาเปิดตัวโปรแกรม EcammLive App กันเลยนะครับพอเปิดมานะครับนี่มันจะเป็นแนวนี้อยู่นะครับ เป็นแนว สิบหกต่อเก้า แล้วก็กล้องตัวนี้เป็นเป็นกล้อง FaceTime ของตัว iMac นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นกล้อง แซด วี อี สิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเหมือนเดิมเลยคือกล้องตัวนี้สามารถที่จะต่อสาย Type C to C นะครับ แล้วก็ต่อเข้าตัว iMac ของเราได้เลยนะครับ แล้วเราก็ดึงมา live stream ได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านกล่อง Capture Card นะครับ เมื่อเราเข้ามานะหน้าตาของตัว EcammLive ปกติเราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นไลฟ์สอนหรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับไลฟ์เปิดตัวสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไลฟ์เป็นแบบแนวนอนนะครับ แต่สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ แน่นอนเลยว่าเขาจะไลฟ์เป็นแบบแนวตั้ง แล้วตัว EcammLive เนี่ยมันสามารถทำได้ไหมทำได้ครับ เดี๋ยวดูวิธีการเซตค่าครับ ง่ายมากๆเลยนะ อย่างที่เห็นเลยนะครับว่าตอนนี้เราเปิดมาเนี่ยหน้าตาจะเป็นแนวของ สิบหกต่อเก้า หรือว่าแนว wide screen นะครับ แค่เราตั้งค่าตรงนี้นะครับ setting ตรงนี้นะปุ๊บพอเปิดมาตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว Stream นะครับตรงนี้ อันแรกเนี่ยจะเป็นเลือกของเอ่อความละเอียดในการไลฟ์นะครับ ผมจะเลือกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วกันอ่ะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะมี Stream Shape นะครับ ตรงนี้เป็นเอ่อเรื่องของสัดส่วนกรอบนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ Wide Screen เนี่ยจะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็มี Extra Wide สองต่อหนึ่ง นะครับ แต่ที่เราจะใช้ก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัว เก้าต่อสิบหก นะครับ พอเรากดปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหมว่าตัวกรอบของเราเนี่ยจะเป็นแนวของโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับ เป็นแนวตั้งนะ แล้วคราวนี้ภาพของเรานะครับ เราพลิกกล้องเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าภาพในนี้ยังไม่พลิกตามนะครับ วิธีการที่จะ rotate ภาพเนี่ยหรือว่าพลิกด้านของภาพให้กลับมาเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ไม่ยากครับ ให้เราเข้ามาที่ตัว Camera Effect ตัวนี้นะครับ นี่ที่เป็นแปรงแล้วมีบิงบิงตรงนี้นะครับ ลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ มันจะมีคำว่า rotate อยู่ตรงนี้ ให้เรากด rotate ตรงนี้ไปเลยครับ เห็นไหมแค่นี้เอง เราสามารถที่กด rotate ไปได้เรื่อยๆนะ จนกว่าจะได้มุมที่เราต้องการก็คือมุมนี้นะครับ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้ตัวภาพจากกล้อง แซด วี สิบ นะครับ ต่อเข้ากับตัว iMac โดยไม่ผ่านกล่อง Capture Card นะครับ แล้วก็ไลฟ์ผ่านตัว EcammLive นะครับ ได้เป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ถ้า เราอยากแต่งเติมสีสันอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะใส่ได้ตรงนี้นะครับ ใส่ LUT ได้ด้วยนะสำหรับตัวโปรแกรม EcammLive แต่ว่าในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใส่ LUT ของตัว EcammLive กันนะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ ผมจะเพิ่ม Sat ไปนิดนึงแล้วกันให้มันดูแบบสีเข้มๆนิดนึงนะครับ เมื่อเรา rotate เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราอยากจะใส่พวกข้อความหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่ได้แบบง่ายๆมากเลยนะครับ แค่เรามากดที่พวกรูปแล้วก็มีตัวหนังสือตรงนี้นะครับอ่ะสมมุติว่าผมจะเพิ่มตัวหนังสือเข้าไปแบบนี้ ผมก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ทดสอบไลฟ์ แนวตั้งนะครับ ประมาณนี้แค่นี้แล้วก็ add เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าอยากตั้งหัวข้อว่าเราขายอะไรวันนี้เราขายอะไรนะครับ เราก็สามารถที่จะ add ตัวนี้ขึ้นไปได้เลยนะเห็นไหมง่ายมากมันเป็นโปรแกรมที่สามารถใส่พวกรูปภาพข้อความอะไรต่างๆ ได้ง่ายมากๆเลย ถ้าเกิดเราอยาก add รูปอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาภาพเนี่ยมาเตรียมไว้ได้เลยนะครับ แล้วเวลาจะใช้งานเราก็ add ขึ้นไปบนนี้ได้เลย ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลย เราก็พร้อมที่จะไลฟ์ขายของแล้วนะครับ แล้วคราวนี้มาดูที่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เลือกแพลตฟอร์มนะครับ ว่าเป็น Facebook Twitter YouTube อะไรต่างๆนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ผมจะเลือกเป็น Facebook นะครับ แล้วก็เลือก Account ที่เราต้องการนะครับ ผมจะไลฟ์ในเอ่อ Facebook ส่วนตัวให้ดูก่อนนะครับ แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้ว่าจะให้เป็น Public หรือว่าเฉพาะเพื่อนหรือว่าเฉพาะตัวเราเองก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็กด go live ได้เลยนะครับ แค่นี้เองง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกด go live ไปดูนะ ก็รอสักครู่นะครับ พอ live แล้วเนี่ย มันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใน Facebook ในสมาร์ทโฟนของเราหน่อยซิว่าภาพที่มาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมพอเราดูอย่างนี้นะ ไอเวลากับตัวหนังสือที่เรา add ขึ้นไปเมื่อกี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแสนง่ายมากๆเลย อยากจะ add พวกโลโก้ที่เป็น .png ขึ้นไปที่เป็นโลโก้ของเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับอันนี้ก็คือ วิธีการไลฟ์แนวตั้งนะครับ ผ่านตัว EcammLive ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปหน้าอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราจะมาไลฟ์แล้วก็ทำสีของตัววิดีโอของเราด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะสีจืดมากๆเลย แต่ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนแต่งสีหรือว่าใส่ตัวสีแบบสำเร็จรูปเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันยากมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ง่ายมาก